สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไล่ไทม์ไลน์อีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเป็นการที่เราจะนำเอาเหตุการณ์สำคัญต่างๆของ BNK48 และ CGM48 มาไล่เรียงลำดับให้ดูกันครับว่าเหตุการณ์ไหนเกิดก่อนเหตุการณ์ไหนเกิดหลังนะครับ ซึ่งในตอนนี้ไล่ไทม์ไลน์ของเราจะมาอยู่กันในผลงานการแสดงภาพยนตร์ครับ มาดูกันเลยครับว่า BNK48 และ CGM48 จะมีใครที่ได้แสดงภาพยนตร์และได้รับบทเป็นอะไรบ้าง
และนี่ครับ Inviter แอปที่จะนำพาคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกันมากมายให้มาเจอกัน ได้รู้จักกันศึกษากันเข้าใจกัน
คุณใช้แอปนี้มานานแล้วเหรอ
ก็ผมเขียนแอปนี้เองอะ
ภาพยนตร์เรื่องแรกคือ แอปวอลแอปชนแอป ผลิตโดยทีมโมเมนต์ กำกับโดยยันยงคุรุอังกูล ฉายเมื่อวันพุธที่ หนึ่ง สิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยได้ออน BNK48 มารับบทเป็นไมค์ณัชชาช่อวิชิตครับ
เหมือนโลกนี้เป็นโลกเทพนิยายอะ แบบทุกอย่างสวยงาม ทุกอย่างเป็นสีชมพู แล้วแต่ว่า พอเข้ามาปุ๊บมันก็ต้อง มองตามความเป็นจริง เพราะว่า เจนยังอยู่ในโลกเทพนิยายเจนก็คงจะแบบ กักเลือดตายไปแล้ว
ภาพยนตร์เรื่องที่สองกับภาพยนตร์เรื่อง BNK48 Girls Don't Cry ผลิตโดย BNK48 Office Salmon House Plan B Media และ Very Sad Pictures กำกับโดยนวพลธำรงรัตนฤทธิ์ ฉายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบหก สิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยได้ BNK48 รุ่นที่หนึ่งทั้งหมดในขณะนั้นมารับบทเป็นตัวเองครับ
ไหนลองเล่าให้ฟังซิว่าที่โรงเรียนเป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรครับ
กูแม่งคิดว่ามึงตายห่าไปแล้ว ปลายภาคมึงก็ไม่มาสอบ
เพื่อนๆน่ะ มีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีนะครับ
เพื่อนผู้หญิงอะ เวลาอยู่ใกล้ๆมีอารมณ์ไหม
เรื่องที่ สาม กับภาพยนตร์เรื่อง Homestay ผลิตโดยจอกว้างฟิล์ม กำกับโดยภาคภูมิวงภูมิ ฉายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยได้เชอปราง BNK48 มารับบทเป็นพายภริมาวงศ์สุทินครับ
หายไปไหนทั้งวันเลยเขาโทรไปก็ไม่รับ รีบๆกินยาเลยเขาขี้เกียจหิ้วไปหิ้วมาให้แล้วเนี่ย
ไม่เอาอ่ะไม่กิน เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ my sister
เรื่องที่ สี่ กับเรื่อง Sisters กระสือสยาม ผลิตโดย BNK48 Film และบาแรมยู กำกับโดยปรัชญาปิ่นแก้ว ฉายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้มิวนิก BNK48 ในขณะนั้นมารับบทเป็นโมราครับ ผลงานที่ ห้า กับภาพยนตร์เรื่อง Where We Belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่า ผลิตโดย BNK48 Film ซองซาวโปรดักชั่น และ Slider Cat กำกับโดยคงเดชจตุรันรัศมี เข้าฉายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในโรงภาพยนตร์เครือ เอส เอฟ โดยได้เจนนิส BNK48 รับบทเป็นสู่สุภัสราจิตอาวรณ์ มิวสิก BNK48 รับบทเป็นเบล จุฑามาศอินทรสุวรรณ ออน BNK48 รับบทเป็นมิว ไม่ทราบชื่อจริง ตาหวาน BNK48 รับบทเป็นสรินดีออน น้ำหนึ่ง BNK48 รับบทเป็นวรันทรปรางนิน ปูเป้ BNK48 รับบทเป็นปุกเปมิกาแสนพวง แพนด้า BNK48 รับบทเป็นจ๊ะเอ๋สร้อยฟ้าแสนคำรัก และฝ้าย BNK48 ในขณะนั้น รับบทเป็นหยกโทมิเอะคาวากามิครับ
พร้อมกันหรือยังเด็กๆ วันนี้เจ๊จะพาทุกคนไปซ้อมวิ่งเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายกัน จะได้มีพลังเสียงเยอะๆ แล้วเรากลับมา sing a song ไม่ตื่นกันเหรอ ไม่ ง่วงกันเหรอ อุ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสกันอยู่ เดี๋ยวเวลาออกกำลังกายกันแล้วเด็กๆ ตามเจมา ตามเจมาเลยค่ะ
ผลงานลำดับที่ หก กับภาพยนตร์เรื่องไทบ้าน เอ็กซ์ BNK48 จากใจผู้สาวคนนี้ ผลิตโดย I am Film และเซิร์ง Production and Organizer กำกับโดยสุรศักดิ์ป้องสอน และทิติศรีนวล เข้าฉายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปีพศสองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้โมบาย น้ำหนึ่ง ไข่มุก น้ำใส เนย ปูเป้ ตาหวาน และแก้ว มารับบทนำ และมีบทสมทบรับเชิญคือกร ไมค์ มิโอริ BNK48 และอิซึรินะ BNK48 ในขณะนั้น โดยทั้งหมดรับบทเป็นตัวเองครับ
นี่คือบางกอกแดนซีวิไลเมืองที่ใครต่อใครต้องมา
เราว่าวงมันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่แบบ มันชวนติดตามอะ
ผลงานลำดับที่ เจ็ด กับภาพยนตร์เรื่อง BNK48 One Take ผลิตโดย ไอ แอม Film กำกับโดย มนัสนันท์ พันเลิศวงศกุล โดยกำหนดเดิมนั้น ภาพยนตร์เรื่องนี้จะวางฉายในโรงภาพยนตร์ในวันพุธที่ หนึ่ง เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด จึงทำให้ต้องเปลี่ยนรูปแบบการฉาย เป็นการฉายแบบออนไลน์ บนรูปแบบสตรีมมิ่งบน Netflix ในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้ BNK48 รุ่น หนึ่ง และรุ่น สอง ทั้งหมดในขณะนั้นมารับบทเป็นตัวเองครับ
อารามเข้าเลยอารามเข้าพี่แทงเหรอเจอคิเข้าไป บวกบวกเข้าดิเรียบร้อยโดน triple kill
ผลงานลำดับที่ แปด กับภาพยนตร์เรื่อง Mother Gamer เกมเมอร์เกมแม่ ผลิตโดย Get More Film กำกับโดยยันยงคุรุอังกูล เข้าฉายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบ กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้ วี BNK48 รับบทเป็นมะปรางครับ
พวกเราร้องเพลงได้อย่างเดียวเหรอครับ เต้นก็ได้
อันนี้น้อง CGM อะค่ะ
มีแต่ BNK อะไรคือ CGM อันไหนเต้นเต้นให้พี่ดูหน่อยเอาไป
ฟอร์จูนคุกกี้มาลุ้นดูสิ อาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว วงเต้นต้องเต้นให้พร้อมเพรียงกันไม่เห็นจะพร้อมเลยครับ
ผลงานการแสดงลำดับที่ เก้า กับภาพยนตร์เรื่อง ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้อง ผลิตโดย ไอ แอม Film และมาดามกัสกากำกับโดยนฤบดีเวชกรรม เข้าฉายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้ CGM48 รุ่นที่ หนึ่ง ทั้งหมด และมี BNK48 ทั้ง สาม รุ่นในขณะนั้นมารับเชิญในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย โดยทั้งหมดรับบทเป็นตัวเองครับ ผลงานลำดับที่ สิบ กับภาพยนตร์เรื่อง ผ้าผีบอก ผลิตโดย ไอ แอม Film และ Happy Hub Entertainment กำกับโดยณัฐพงษ์อรุณเนตร โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่มีกำหนดการฉายอย่างเป็นทางการ นำแสดงโดยน้ำหนึ่ง รับบทเป็นสารปี ปูเป้ รับบทเป็นสบันงา โมบายรับบทเป็นเกตทวา วี รับบทเป็นนางหอมนวล และจีจี้รุ่นที่สอง รับบทเป็นวีว่าครับ ผลงานลำดับที่ สิบเอ็ด กับภาพยนตร์เรื่อง The Cheese Sister ผลิตโดย I am Film และ Happy Hub Entertainment กำกับโดยชูเกียรติศักดิ์วีรกุล ยังไม่มีกำหนดการฉายอย่างเป็นทางการ แต่ได้เชอปราง BNK48 มารับบทหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ผลงานลำดับที่ สิบสอง กับภาพยนตร์ที่ยังไม่มีชื่อเรื่อง ผลิตโดย M Pictures กำกับโดยก้องเกียรติโขมสิริ ยังไม่มีกำหนดการฉาย และได้เชอปราง BNK48 มารับบทหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ผลงานลำดับที่ สิบสาม ยังไม่มีชื่อเรื่องอย่างเป็นทางการ ผลิตโดย M Pictures กำกับโดยคงเดชจาตุรันรัศมี ยังไม่มีกำหนดการฉาย แต่ได้ มิวสิกและเจนนิสมารับบทหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ และผลงานล่าสุดกับผลงานลำดับที่ สิบสี่ กับภาพยนตร์ที่ยังไม่มีชื่อเรื่อง ผลิตโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนล ยังไม่ได้ประกาศตัวผู้กำกับและวันฉายอย่างเป็นทางการ และได้ มิวสิก BNK48 มารับบทหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ หากคุณอยากรับชมภาพยนตร์ที่ BNK48 และ CGM48 ไปแสดงแบบถูกลิขสิทธิ์ วันนี้ผมมีลายแทงมาให้ทุกคนกันครับ ว่าแบบถูกลิขสิทธิ์นั้นเราจะดูได้ที่ไหน ภาพยนตร์เรื่องแรก แอป War สามารถรับชมได้บนสตรีมมิ่ง Monomax BNK โฟร์ตี้เอท Girls Don't Cry สามารถรับชมได้ในรูปแบบ ดี วี ดี Limited Edition และบนสตรีมมิ่ง Netflix ครับ Homestay สามารถรับชมได้บนสตรีมมิ่ง Netflix และสามารถซื้อได้บน iTunes ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ Sister กระสือสยาม สามารถรับชมได้ในรูปแบบ ดี วี ดี และบนสตรีมมิ่ง Netflix ครับ Where We Belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่า สามารถรับชมได้บนสตรีมมิ่ง Netflix ครับ ไทบ้าน X BNK โฟร์ตี้เอท จากใจผู้สาวคนนี้ สามารถรับชมได้บนสตรีมมิ่ง Netflix ครับ BNK โฟร์ตี้เอท One Take สามารถรับชมได้บนสตรีมมิ่ง Netflix เท่านั้นครับ Mother Gamer Gamer เกมแม่ สามารถรับชมได้บนสตรีมมิ่ง Netflix ครับ ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้อง สามารถรับชมได้บนสตรีมมิ่ง Disney Plus Hotstar เท่านั้นครับ และผ้าผีบอก The Cheese Sister รวมถึงภาพยนตร์ที่ยังไม่มีชื่อเรื่องอีกสามเรื่อง สามารถรับชมได้เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ และนี่เลยครับก็คือผลงานการแสดงภาพยนตร์ของ BNK โฟร์ตี้เอท และ CGM โฟร์ตี้เอท ไล่มาตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงเรื่องล่าสุดเลยครับ แล้วคุณล่ะครับ ชอบดูภาพยนตร์ที่ BNK โฟร์ตี้เอท และ CGM โฟร์ตี้เอท ไปแสดงเรื่องไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกเราไว้ข้างล่างได้เลยครับ ถ้าส่วนตัวผมนี่มีอยู่ประมาณ สาม เรื่องครับ คือ BNK โฟร์ตี้เอท Girls Don't Cry Homestay และ Where We Belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่าครับ อย่าลืมเม้นของคุณไว้ที่คอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กด sub และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดไล่ไทม์ไลน์ตอนต่อไปก่อนใครเขาเลย แล้วเจอกันใหม่ในไล่ไทม์ไลน์ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ